บอกมันว่าเนี่ยบอกประยุทธ์มันขี้แตกเป็นว่านี่
โอ้ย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 
ต้องลงต้องลงแล้วได้ยอดไล่นี่ขึ้น ล้านซับมือเดียวเลยวันเถอะ
เออโอ้
แต่ว่ากูนี่ก็บักเหินมันมีหมองอยู่
มานมานมานอยู่ครับชุดนี้จะเป็นหนูใจบ่วงตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหนูยิ่งเนาะตัวนี้เนาะ
เนี่ยแต่
โอ้
รวมทั้งเบิดนี่นะ
มาฮะ
อืมครับ เมื่อนี้เขาก็จะพา มายำ บ่วงกันนะครับ เราเบิ่งว่าจะเป็นยังไงดังๆแรกพอดี เป็นไงล่ะ
เออ นานอยู่
มานอยู่บ่โอ้ดังแรกกับมานแล้วครับพี่น้อง
หมดจ้าจะเป็นนี่ว่าตลอด
โอ้ มันที่ถือจะโดนพอดีเนาะ
เออ
อืม
แต้ม
หนึ่งแต้มครับอืม ยำกับยำมือเศร้า
โอ้มันหน่อยหนูตัวใหญ่เกิด
อืม มาที โอ้ครับตัว หมดจนกัดจนเปิดแล้วมันถือจะโดน เอาถึงไปเบิ่งกันบาดนี่
หลังนี่
ใส่ไว้จักด่างเลยครับ
สี่สิบหลัง
โอ้ ยี่สิบหลังมาสั่น
รถต้อง
อืม เอาอีกแล้วบ่
บ่ หลังไหนมันเถียวตัวเถียวอีกวะ
อืม ใส่ไว้ทางอ้อมสระเลยบ่
เออ
เอา บรรยากาศครับ ติดตามกันด้วยครับว่าสิมานบ่มาน
เหยื่อบ่เบิกคนไหน สาม
อืม
หมอสูบสา
หมอสูบซาเนาะ
เออ ที่ทีนี้ ห้าสองมาแล้ว รุ่นเล็ก
อืมเอาถืออีกแล้วครับพี่น้องบาทนี่ อืมแต่ตัวน้อยจังหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ
ๆรุ่นหนูคั่ว
หนูคั่วมันว่า แถมสองเฮา อืมปลาคือบ่อนดีเลย
เอาไปพวกปลาแบบ
โอ้หกขนาดเบิ่งบรรยากาศเลยนะครับ
แต้มที่สองมาแล้ว
หมุนมาใส่เนาะ อืม
ลูกหนู หน่อยก็จะลงไปอีก เอาเลยหมดจอจนเบิด
อืมลูกมันตัวนี้ เอาเก็บอย่างเดียวเนาะว่าจะเป็นหนู
ลูกก็เอา ลูกก็เอาขายนี่แหละ หลังผมมันหลักลงบติด สองหลังเลย หลากลงน้ำแบบสายเข่งติ๊กเลยตอนมายามที่แรก
อ๋อ โอ้ปลา
เก็บขี้เติบ โอ้ย อึ๊บ หลังนี้ก็ลูกหนู ตายแล้วแล้วลูกเขา อัน ใช่จับแบบนี้
อืม มานี่แล้วครับเตรียมนี่
แม่มันที่ใช้
แต่ลูกมันตีไปทางไหนกลับบ่
ครับครับ
มันเก่า
กินหมดแล้ว ลำ
ท่านจะบ่ถือบ่
ลันหนักเลย
โอ้ตัวใหญ่เลยครับอันนี้
ตายทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้ตัวนี้นี่ครับตัวนี้
จบแล้ว งานที่บ่ได้แม่มัน หายสงสัย กลัว
หลังจาก
ถุงมาได้มาโชว์เลย
ที่ยำมาแล้วเนาะ
หาปลาไหน กูว่าไปสิไปได้บ่
ฮะ
กูว่าไปสิไปได้บ่ครับ
โอ้ตัว
โอ้
หมอดอนก่อนเพราะว่าเขาโทรมาให้ไป
ได้หกตัว
ไปว่า
โอ้หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้
รอบเช้ารอบเช้า
รอบเช้า หกตัวมีฮอดลูกมัน อืม
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
โอ้ตัวนี้ก็ดีครับหนูใหญ่ตัวนี้เนาะ
เอาไก่คนอยู่
พุ่นเอาไปพุ่นได้อ
พี่พี่พี่
เลี้ยวให้งามไก่เขาไก่จ้ะ
หมานอยู่ครับหมานอยู่มื้อนี้
รวมยอดรวมยอด
ร่วมยอดเดียวขึ้นให้ถุงเลย
อืม
พี่พี่น้องเบิ่งตัว
โอ้ โอ้หลายอยู่ตัวนี้ โอ้หมานอยู่ครับหมานอยู่
ผมไปเหี่ยวเห็นพวกกระโดดกัดคอเลย
เออ
เดี๋ยวอยู่ถุงนึง
นั่นแหละนกเขา
นี่นี่
นกเขาล่างกระโดดกัดคอมา
ทางนั้น
มันบ่เป็นหยังบ่ตัวนั้น
เฮ้ยอาหาร
อีกตัวนึงมันก็ตาย
มันอยู่
ตัวหน่อยนะ
บ่พิษนกบ่พิษ
ทางนั้นเขานั่นไปข้างคุณสิ
บอกมันว่าแน่บอกประยุทธ์มันที่แตกเป็นบ่นี่
โอ้ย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 
ต้องลงต้องลงได้ไล่ ล้านซับมือเดียวเลย
เออโอ้
แต่ว่ากูนี่ก็บักเหินมันมีหมองอยู่
มานมานมานอยู่ครับชุดนี้จะเป็นหนูใช้บ่วงตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหนูยิงเนาะตัวนี้เนาะ
โอเค
โอ้
รวมทั้งเบิดนี่
มา
อืม
นกเขาแมว นกเขาแมวก็ได้
เออที่เขาตัวเข้ายาวลงเด้อ
เดี๋ยวหน่อยกันมาโอ้ย
มากบ
มันตายเลยนี่
ที่เขาเข้ายาวลงนั่น
เขาลั่นเลย โอ้เขาลั่นกันเลย
ไปโรงพยาบาลที่เขาเข้าได้ติด
อืม
โอ้ยฟังคนนี้ว่ะ
เป็นเด็กเขาลาดนั่น
มานมานมานโอ้
ยิงบ่ถึงตัวนึง
กับทีมงานเนาะ
แต่ที่ว่าปืนบ่ได้ใส่ลูก
มันเลยนก
นั่ง
คือว่า
เงาคาสิเนาะ
คือว่ารถเดี๋ยว รถนก
หลังจากนี้เราก็เดี๋ยวเอาไปแบ่งกันอยู่บ้านนะครับ
ไปดีไปล้นไปเลยเนาะ
เอ้าจังก็ติดตามกันนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะ
ก็มีได้
ครับผม สุดยอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะไม่ได้ครับผม
ตายเบิดคอกเลย